มีดวง เมื่อวานก็ถูกนะคะ ศูนย์สาม งงมาก ไม่ได้ ไม่มีเลขตัวเองนะเนี่ย แต่ทำไมถึงถูก เพราะคนมันจะมีดวงอะเนาะ จะไปจิ้มซื้อหวยลาวค่ะ จิ้มผิดไปซื้อหวยฮานอย <laughs> หวย ไปซื้อหวยฮานอย ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ก็ได้ทั้งลาวทั้งนอยจ้า ได้ทั้งลาวทั้งนอย รู้อยู่ว่า Oliang ซื้อไม่เกิน สองบาท สามบาท บาทหนึ่ง ซื้อเล่นๆค่ะ ไม่ได้ซื้อแบบให้รวยนะคะ ซื้อขำๆ ลองดู ลองจับหวยซื้อดู ว่ามันจะโดนไหม อ้อ สุดท้ายก็โดนได้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูนะคะว่าฮานอยมีอะไร ฮานอยสูตรที่หนึ่งเขียนไว้ข้างบนนี้ค่ะ สูตรที่สองเขียนไว้ข้างล่างนะคะ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ เข้าใจไหมเจ็บคอ ซื้อนะคะคุณลูกค้า เฮ้ย ลูกค้าเลย คุณ เอฟ ซี ที่น่ารัก ไม่มีลูกค้า Oliang Oliang ไม่ได้ขายหวย เอ้ย มีนี่หว่า มีคนซื้อหวย ยังไม่ได้ไปเก็บตังค์เลย ฝากเราซื้อ ยังไม่ได้ไปเก็บตังค์เลยเนี่ย อะไรก็ไม่ได้ ซื้อในเว็บไซต์ไม่มีส่วนลด เออ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโลกใบนี้ และเทวดาที่รักษาตัวเลี้ยงด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรก็รับไปด้วยนะจ๊ะ รอบนี้ให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของ Oliang รับไปด้วยนะคะ สาธุ สาธุ รวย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  เจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ง่วงนอนก็ง่วง เดี๋ยวนี้นอนดึก สี่ทุ่ม โอ้ย ปกติสองทุ่มก็หลับแล้ว ก็เลยหาวอยู่นี่จ้ะ หาวจังเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต้องนอนสองทุ่มให้ได้เหมือนเดิมเลย เราต้องรักษาเวลาของเราให้ได้ โอเคค่ะ บ๊ายบายจ้า